สงบใจ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราได้ครบถ้วน นะครับได้ครบถ้วนในเรื่องของทานศีลภาวนา ดังที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้าของเราสอนไว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนไว้ นะครับเพราะงั้นวันนี้ท่านทั้งหลาย บุญ ไม่ต้องแบกไปบุญไม่ต้องไปฝากธนาคาร บุญอยู่ในใจของเรา นะครับกลับไปให้อิ่มใจ เดินให้เป็นสุขนอนให้เป็นสุขยืนให้เป็นสุขอยู่ที่ไหนก็ให้เป็นสุข ด้วยอำนาจของบุญที่พวกเราได้มาสั่งสมกันในวันนี้นะครับแล้วก็บุญที่จะมีต่อๆไปของวัดสังฆทานนั้นมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงการปฏิบัติธรรม นะครับในคอร์สสมาธิที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระครูปลัดไพรินทร์สิริวัฒโนท่านเจ้าวาดวัดสังฆทานได้ สืบสานปณิธานต่อจากพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงพ่อสนองกตปุญโญ นะครับนั่นคืองานจัดคอร์สสมาธิที่บ้านสว่างใจคอร์สสมาธิ ที่สวนปฏิบัติธรรมชิโนไทยนะครับคอร์สสมาธิ นะครับที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นไปเพื่อฝึกฝนอบรมขัดเกลานะครับให้จิตใจของเรา นั้น บริสุทธิ์นะครับเพราะงั้นญาติธรรมสาธุชนคนดีก็สามารถใน ร่วมบุญในโครงการต่างๆของวัดสังฆทานได้ซึ่งทางวัดสังฆทานนั้นมีจุดทำบุญมากมายนะครับที่ที่จะอำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือบุญ ประชาสัมพันธ์ตรงเรือบุญนั้นก็บริจาคปัจจัยโดยไม่ประสงค์จะออกนามก็ได้หรือจะออกนามก็ ท่านประสงค์จะทำบุญแบบ อำนวยการมีสำนักงานนะครับที่ให้เจ้าหน้าที่แม่ชีอุบาสกอุบาสิกาได้ออกใบอนุโมทนาบุญ นะครับให้เป็นที่ระลึกเป็นเครื่องลดหย่อนภาษีได้สำหรับท่านที่ต้องการใบอนุโมทนาบุญนะครับแล้วหลวงพ่อพระครูปลัดไพรินทร์สิริวัฒโน ต่างๆอีกนะครับที่ร่วมกับวัดพระบาทน้ำพุ นะครับโดยที่ หลวงพ่อเจ้าคุณอรงกฎ แห่งวัดพระบาทน้ำพุนั้นมีโครงการมากมายนะครับ ทั้งที่เราเห็นกันอยู่หน้าวัดเมื่อเช้านี้นะครับโครงการไถ่ถอนชีวิตโคกระบือ นะครับซึ่ง โครงการไถ่ถอนชีวิตโคกระบือของวัดสังฆทานกับวัดพระบาทน้ำพุนั้นเป็นไปเพื่อร่วมกันไถ่ถอนชีวิตสัตว์ให้รอดพ้นจากความตาย การให้ทานที่มีอานิสงส์มากมีหลายประการด้วยกัน การให้ทานที่มีผลมากมีหลายประการด้วยกันนะครับการให้ชีวิตเป็นทานก็ถือว่ามีอานิสงส์มาก ให้ชีวิตเขาต่อชีวิตเรา คงไม่มีตาย คงไม่มีใครอยากโดนทรมาน สัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกันใจเขาใจเรา เขาก็คงไม่อยากตาย เขาก็คงไม่อยากทรมาน เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเจ้าคุณอลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุและพระครูปลัดไพลินสิริวัฒโน ท่านเจ้าวาดวัดสังฆทานนั้นท่านได้เมตตาให้พวกเรา พุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลายได้มีโอกาสได้ให้ชีวิตเป็นธรรม ให้ชีวิตเป็นทานไถ่ถอนชีวิตโคกระบือร่วมกับโครงการของวัดสังฆทานและวัดพระบาทน้ำพุได้ เช่นกันนะครับสำหรับวัดสังฆทานนั้น มีโครงการประพฤติปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะปฏิบัติทุกทุกวัน นะครับ มีที่พักมีที่ปฏิบัติมีที่สวดมนต์มีที่ภาวนา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถมาบวชมาถือศีลมาปฏิบัติธรรมได้ ทุกวัน นะครับ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกามาสมัครบวชได้ ใช้บัตรประชาชนเพียงหนึ่งใบ วันพระวันอุโบสถทางวัดสังฆทานจัดโครงการเนสัชชิกคือไม่หลับไม่นอนฟังธรรมตลอดรุ่ง และก็วันเสาร์และวันอาทิตย์ก็มีโครงการเนสัชชิกคือฟังธรรมปฏิบัติธรรมตลอดรุ่งเช่นกัน นะครับ เป็นเครื่องมือขัดเกลาเอากิเลสออกจากจิตใจของเรา ความโลภโกรธหลงเป็นเครื่องทรมานใจเรา ความโลภโกรธหลงเป็นเครื่องทรมานใจเรา พระพุทธเจ้ามอบเครื่องมือให้พวกเราคือทานศีลภาวนา เอาไปต่อกรเอาไปชำระขัดเกลาเอาโลภโกรธหลงออกจากใจเรา วันนี้ท่านทั้งหลายครับ ท่านมากันมากมาย ท่านได้มาซื้อเครื่องมือมาหาอุปกรณ์นะครับ ที่จะขัดเกลาเอากิเลส เครื่องมือนั้นใช้คำว่าศรัทธาบริจาค เป็นการแลกเปลี่ยนจากเครื่องมือ คือปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการฟังธรรม นะครับ ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการให้ธรรมเป็นทานของครูบาอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ ครูบาอาจารย์ได้ให้โอวาทธรรมะ ซึ่งทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่ไม่เข้าใจ ทำให้เรา บรรเทาความสงสัยเสียได้นะครับ ทำให้เราจิตใจของเรานั้นมีความเบิกบานแจ่มใส นะครับ เราก็ทำความเลื่อมใสของเราให้มั่นคง นะครับ แล้วที่สำคัญอย่างยิ่ง เราจะเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิ คือเห็นถูกต้องตามทำนองของธรรม นี่คืออานิสงส์แห่งการฟังธรรมวัดสังฆทาน พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อสนองกตปุญโญ ท่านได้สร้างวัดสังฆทานเป็นศูนย์กลางของการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทาน ยึดเอา พุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ ให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง วันนี้ กว่า ห้าสิบ ปีที่วัดสังฆทาน ตั้งและเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทาน จากคนห้าคนจากคนสิบคนจากคนยี่สิบคน วันนี้เป็นคนห้าร้อยคนเป็นคนหนึ่งพันคนเป็นคนสองพันคน ที่มาฝึกฝนขัดเกลาอบรมจิตใจให้ปราศจากกิเลส ท่านทั้งหลายที่มาทำบุญที่วัดสังฆทานเป็นเหมือนคนที่ต่ออายุพระพุทธศาสนา เป็นเหมือนคนที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพราะว่าลูกหลานเราในอนาคต เมื่อเติบใหญ่มาแน่นอนเขาจะต้องหาที่พึ่งทางจิตใจนะครับวัดสังฆทานจะเป็นศูนย์รวม นะครับที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหมือนดังวันนี้ นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินทางมาจากทิศทั้งสี่เป็นจำนวนมาก นับพรรษาได้เป็นพันพรรษานะครับองค์หนึ่งท่านมีอายุเก้าสิบปีองค์หนึ่งท่านมีอายุแปดสิบปีองค์หนึ่งท่านมีอายุเจ็ดสิบปีหกสิบปีห้าสิบปีตามลำดับไป แต่ละท่านแต่ละรูปนั้นบวชมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี สี่สิบปี สามสิบปียี่สิบปีรวมพรรษาได้เป็นเกือบ หนึ่งพัน พรรษา ถ้านับพรรษาพระภิกษุบวชใหม่หนึ่งพรรษาวันนี้เราได้ทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์จำนวนเป็นพันพันรูป เป็นพันพันรูป บุญทานการกุศลที่พระเจ้ายกย่องว่ามีอานุภาพมากมีอานิสงส์มากนั้นคือสังฆทาน การถวายสังฆทานนั้นพระพุทธเจ้ารับรองเลยว่ามีอานุภาพมากมีอานิสงส์มากท่านทั้งหลายครับ ก็วันนี้วันเสาร์ที่สองของเดือน นะครับเดือนละหนึ่งครั้ง เราจะมาทำมหาสังฆทานพร้อมกันแบบนี้ นะครับที่วัดสังฆทานที่ศาลาจตุรมุข นะครับซึ่งเป็นศาลาที่สร้างด้วยไม้นะครับสร้างด้วย ประติมากรรมที่สวยงามนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่มาสั่งสมบุญทานบารมีในวันนี้และขอประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศล นะครับที่ทางวัดวาศาสนาต่างๆได้มาขอความร่วมมือจากหลวงพ่อพระครูประหลัดไพลินสิริวัฒโน นะครับสถานที่ของวัดสังฆทานนั้นเป็นศูนย์กลางศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชน ทางวัดวาศาสนาต่างๆจึงมาขอใช้สถานที่เพื่อเชิญชวน ญาติธรรมศาสนิกชนคนดีได้สร้างบุญบารมีนะครับเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้าง พระประธานศาลาปฏิบัติธรรมหน้าตัก สองเมตรห้าสิบนะครับและสร้างศาลาปฏิบัติธรรมสถานที่ทอดผ้าป่าณวัดสังฆทาน บริเวณหน้า อาคารโอสถสถานของวัดสังฆทานคือลานจอดรถด้านนอกนะครับ ในวันพุธที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ในวันพุธที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ อาทิตย์หน้านะครับ เวลา เก้านาฬิกาประธานฝ่ายสงฆ์เดินทางมาถึงวัดสังฆทานญาติโยมเข้ากราบและร่วมกันถวายภัตตาหารเพล เวลา สิบสามนาฬิกาประกอบพิธีพราหมณ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบห้านาฬิกาถวายองค์พระป่าสามัคคี เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีประกอบพิธีเททองพระสงฆ์ให้พรเป็นเสร็จพิธี ประธานฝ่ายสงฆ์พระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูน เจ้าวาดวัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร และพระครูปลัดไพลินสิริวัฒโนท่านเจ้าวาดวัดสังฆทาน ประธานเททองหล่อพระพระเทพวรมุนี เจ้าวาดวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ ประธานฝ่ายฆราวาสคุณปู่สง่าคุณย่าปันจิต คุณวันทนันคุณฐานีพานิสกุล คุณคณรุตวัฒนจิต คุณปุริสราวัฒนจิต และบริษัท